เปลี่ยนแม็กใหม่มาเรียบร้อยบอกเลยว่าหล่อลงตัวสุดๆเลย เป็นตัวยกสูงขึ้นลงสะดวกนะคะ รถสวยเข้าใหม่คันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo นะคะ ตัว EP Runner นะคะ ตัว Smart Cab คันนี้โฉมปี 2014 เครื่อง 2005 ดีเซลค่ะ มาในราคาสุดพิเศษค่ะลูกค้าค่ะ 299,000 บาท สีได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้ชัดๆเลยนะคะ ตัวไฟใหญ่ๆ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้า ยางปีใหม่เปลี่ยนแม็กใหม่มาเรียบร้อยบอกเลยว่าหล่อลงตัวสุดๆเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างบันไดขึ้นลงนะคะ ด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวแม็ก liner ไม่ช้ำไม่โทรมเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างว่าเขาให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าคันนี้เขาให้อะไรโอ้ยเอาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันค่ะว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะมาค่ะภายในกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นตัวยกสูงขึ้นลงสะดวกนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าสะอาดเรียบร้อยจะเป็นสีดำ piano black นะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะลูกค้าขาได้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเบรกมือ manual เนาะแล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วยเบาะผ้าสีเบจสีครีมเดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังให้ดูค่ะปะนี่เลยตัวนี้เป็นตัว smart cab นะคะ ลูกค้าสามารถเปิด cab ได้ด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะไม่ติดหัวไม่ชนนะคะ สภาพดีมากตัวเบาะด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังยาวเนาะแล้วก็จะมี soft touch นุ่มๆนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ Toyota Vigo ตัว EP Runner นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว cab ด้วยนะ เครื่อง 2004 ดีเซลราคาสุดพิเศษ 299,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย